ผมเข้าแถวมารับครับผมจากเสียน้อยเจ๊เก๋นะครับแล้วก็เสียฟาร์มครับเข้าแถวมานะครับห้ามห้ามห้ามเอาสองคนนะครับเชิญครับ ใครเปิดออกมาแล้วได้เลขสวยเลขหนึ่งถึงเลขเก้ารับซื้อคืนองค์ละหนึ่งหมื่นบาทครับผมอ้าวขอให้กิจการของเคซีจงร่ำรวยใช่ ใช่ ใช่ เคซีจงร่ำรวยเอา เชิญครับห้ามวนนะครับห้ามวนหมดแล้วหมดเลย นะครับลุ้นเลขสวยครับวัดจอมมณีครับผูกเสกนะครับสี่วาระนะครับเป็นสิริมงคลครับของเคซีนะครับขอให้เจ๊เก๋นะครับเสียน้อยเฮียฟาร์ม เจ๊เฟิร์นนะครับจงมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงร่ำร่ำรวยห้ามต่อคิวอีกได้แล้วอย่าห้ามเอาอีกไปนั่งนะครับผู้ใดไปต่อคิวอีกแสดงว่าพอถึงเลขงวดนี้โอ้ยร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับ นะครับ วัดจอมมณีนะครับเป็นนะครับเป็นวัดที่สร้างด้วยนะครับเจ้าเมืองละโวจากลาวนะครับมีมเหสีเจ้าเมืองครับมีลูกชื่อสุขเสริมใส นะครับแกะเลยนะครับใครได้เลขหนึ่งถึงเลขเก้ารับซื้อคืนองค์ละหนึ่งหมื่นบาท นะครับ ด้านหลังเขียนด้วยยันขององค์หลวงปู่มหาศิลา นะครับผมออกแบบเป็นยันห้าพระองค์นะครับนะโมพุทธายะทั้งเมตตามหามงคลโชคลาภนะครับเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับร่ำรวยตลอดไปนะครับขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของ เค ซี อ่ะเจ๊หมูสงสัยบ่พ่อเปลี่ยนอีกจักลังดูอ่ะคอยคิดอีกครับครับครับเป็นตะวุฒ ถามเสียน้อยครับเสียน้อยบอกว่าบ่เกินร้อยดอกบ่เกินร้อยว่าสั้นแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีวนแล้วนะครับวนแล้วนะครับผม เออครับครับโชคดีมีชัยนะครับแก่แล้วได้เลขสวยนะครับเลขหนึ่งถึงเลขเก้าผมรับคืนนะครับนะครับองค์ละหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมโอ้โชคดีมีชัยป้า โชเสียอุ้งกล่าวมาเอาบัตรที่นี่นะครับ เชิญครับเชิญครับ ตอนนี้พนักงาน เค ซี หมดแล้วนะครับแขกท่านใดที่มานั่งอยู่ตรงนี้ครับโต๊ะอื่นครับมารับจากเสียน้อยและซอเก๋ทันทีครับเรียนเชิญครับ ครับ แขกโต๊ะอื่นครับผม พนักงานเบิดแล้ว ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับอาจารย์อาจารย์อะไรนะจากมหาจากขอนแก่น
อาจารย์ยุทธครับอาจารย์ยุทธ
อาจารย์ยุทธครับเรียนเชิญครับผมแขกโต๊ะอื่นนะครับเรียนเชิญนะครับนะครับมารับได้เลยนะครับผมเรียนเชิญครับผม โอเคครับโอ้ยให้เลยครับโอ้ย ยระวังกีฬาสีเป็นอย่างคือเพวันจันทร์นะครับให้เลยนะครับนี่คือความรักความผูกพันของพวกเรานะครับนะครับ ซื้ออย่างก่อนดิ
อากิมกิมตุ่นนะอากิม
เจ๊จุนนะครับผมเสียเปียกนะครับผมครับโชคดีครับขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของ เค ซี นะครับ เมียหลายคนมาเมียหลายคนมาเอาเอาเมียหลายคนครับ ครับขอบคุณครับ ที่เดินทางมาร่วมกันกับ เค ซี นักล่องกับเอาบัตรที่นี่เอาอาจารย์ผู้ผู้นะครับเชิญครับผม เป็นความรักความผูกพันนะครับรุ่นดีรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับเก็บไว้ให้ดีถ้าดังแล้วนะครับ เสกโดยองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวระสุดท้ายนะครับที่ผ่านมาวันพรุ่งนี้จะออกข่าวจ้อเจ็ดสีนะครับพรุ่งนี้เช้าโดยเจษฎานะครับคอยดูว่าพระรุ่นนี้จะดังขนาดไหนวันนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันมะรืนอาจจะเป็นพัน